กันใหญ่เลย วันนี้ดีใจมากเลยจับได้ไหมคะ
จับได้ครับ
ฉันเขาก็เลยต้องจับนะคะ
จับได้ครับเป็นกั้งกับจับแล้วไม่ต่อยครับผม
อ๋อเหรอคะ
เอ้ามีพี่หมีมาจับแทน <laughs> อยู่ข้างหลัง
โคอาล่ามาสอนเราอ่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้คุณก้างเดินทางมาถึงบ้านของโคอาล่ามาสแล้ว
ดีฮะ ครับผม
รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
คืออบอุ่นมากครับตอนแรกแอบเดินตอนแรกแอบเดินข้างบนครับแล้วก็เห็นมองลงมาก็แบบว่าเอ้ยเราจะเข้าตรงไหนดีนะตอนแรกอยากเซอร์ไพรส์แฟนคลับว่าอยู่เราไปอยู่ในห้องห้องนอนของพี่หมีได้ยังไงอะไรอย่างนี้
เหรอคะ ห้องนอนห้องนอนของพี่หมี
ใช่ครับแล้วพอเดินมาจริงทุกคนก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นมากครับผมก็รู้สึกดีใจมากฮะวันนี้ฮะแล้วก็มีน้องๆเล่นอยู่ข้างในด้วยเนาะ
ใช่ค่ะวันนี้ก็เปิดให้น้องๆได้เล่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอทักทายนิดหนึ่งแล้วกันเออบทเพลงที่คุณกั้งทักไปเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยดังมาก
ครับผมบรรยากาศดีมากครับ ครับ ขอบคุณครับ
เป็นแบบติดชาร์ตเลยนะ
โอ้ยถ้าดังขนาดนี้ชื่อเพลงว่าอะไรครับ อ๋อนึกว่าจะพูดว่าตับเกือบแล้วขอบคุณมากฮะ
เออ คือจะบอกว่าเนี่ย เอ็ม ซี นี่นะอยู่ในห้องน้ำนี่ก็ร้องแต่เพลงนี้ไงเพราะแล้วก็ตื่นเต้นได้เจอตัวจริงเสียงจริงด้วย
โอ้ยขอบคุณมากครับ
เอออ่ะเดี๋ยวให้ให้พี่กั้งฝากอัลบั้มหน่อยแล้วกันเนาะ
ได้ฮะเป็นขอฝากซิงเกิลใหม่แล้วกันฮะซิงเกิลใหม่มีชื่อเพลงว่าขอเป็นคนสุดท้ายครับชื่อว่าอะไรนะ ว่าอะไรนะครับ อ๋อน่ารักมากชื่อว่าขอเป็นคนสุดท้ายฮะเป็นซิงเกิลแรกที่เป็นเพลงช้าของกังครับผม
เออ อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับอย่างเพลงจับเนี่ยเป็นเป็นเพลงซิงเกิลแรกแต่ว่าเป็นเพลงเร็วเป็นเพลงเต้นนานๆทีทุกคนจะเห็นกันร้องเพลงช้าครับเพลงนี้ก็เลยปล่อยออกมา
ตอนนี้คือ on air หรือยังคะ
ปล่อยแล้วเรียบร้อยครับผมใช่ครับ
ปล่อยแล้วเรียบร้อยโอเคนะคะเอาละค่ะนะคะพี่ก้างคะเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนที่เขามารอพี่ก้างในช่วงเวลานี้นะคะเขาจะมีการเขียนใบคูปองค่ะเพื่อจะชิงโชคนั่นเองเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณก้างได้รับเกียรติเป็นคนจับคูปองได้ไหมคะ
ติดตามได้ฮะ ได้ครับ โอ้ยินดีมากครับ
ได้เลยค่ะเอาพี่ทีมงานคะ ขอหน่อยค่ะนะคะเป็นกล่องจับคูปองนะคะ
มา
โอ้โห ใครที่ส่งบ้างเอ่ย
ใครเขียนแล้วบ้างครับใครเขียนบ้างครับ
หมดแล้วนะ
เมื่อกี้กั้งฝากพี่เขียนชื่อกั้งลงไปใช่ไหมขอบคุณมากครับกั้งอยู่มานะ โอเคครับมา
มาเลยค่ะนะคะช่วงนี้ใครก็มีของอะไรก็เล่นของกันได้นะคะสวดมนต์กันได้
โอมนะโมนะโม โอมโอม อ้าว ชื่อหายผมได้นี้
นั่นไง <laughs> อ่ะเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ
ก็ว่าผู้หญิงครับผม
อ่า
อันนี้อันนี้คิดว่าเป็นชื่อเล่นแน่เลย
ชื่อเล่นเขาเลยค่ะ
ชื่อเล่นนะฮะ
เป็นคนเชียงใหม่ด้วยค่ะ จะไม่เชียงใหม่ได้ไงที่นี่เชียงใหม่อ่า
อุ้ย ที่นี่เชียงใหม่
ค่ะ
ศูนย์แปดห้าไม่ใช่บอกเลยอ่านเบอร์
ได้ค่ะ
ฝากอ่านเลยครับ
อ่าได้ค่ะนะคะอ่าเดี๋ยวอ่านให้นะคะชื่อเล่นค่ะเขาชื่อว่าดรีมค่ะและยินดีด้วยนะคะกับผู้โชคดีค่ะนั่นก็คือคุณ
ครับผม
ปุณณ ปุญญวรีหรือเปล่าคะ
คุณยะ
ถ้าอ่านผิดขออภัย
อานามสกุลแล้วกัน
ทิติอิริยานนท์
ครับ
อยู่ในงานไหมคะ
ข้างบนมีไหมครับ ตอนนี้ใครเนียนๆยกมือก็ได้นะฮะ
อยู่ไหมคะเดี๋ยวพูดเบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ แปด ห้า หก เจ็ด เก้า สี่ สี่ แปด เจ็ดค่ะ
เดี๋ยวเมมเบอร์ก่อน
คุณกั้งอย่าทำแบบนี้สินะคะ
อ๋อไม่ใช่ ครับไม่มีต้องขออนุญาตจับใหม่
อ้าวขออนุญาตนะคะสละสิทธิ์นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวขอจับใหม่นะคะ
ครับผม ได้ฮะ ชื่อเพลงว่าจับเนี่ยต้องจับหลายรอบเลยนะฮะ
ซึ่งของรางวัลค่ะพี่กั้งคะจะเป็นกล้องโพลารอยด์นะคะ
ครับ โอ้โห
เป็น limited ด้วยนะ
อ่านี่ แคทนะ
เอาละค่ะ แล้วผู้โชคดีท่านต่อไป อายุสิบเจ็ดปีค่ะอ่านอายุก่อนเนาะ
นัทรดาสุวรรณ หรือเปล่า
นัท นัท นัทนัทชรดา
ครับ นัท
ชื่อแต่ละคนนี่สวยๆทั้งนั้นนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะนัทรดาค่ะ
มีไหมครับ
นัทรดานับหนึ่งนับสองนับสามสละสิทธิ์นะคะ
พี่มีแบบว่าดีใจหรือเสียใจครับเนี่ย
สละสิทธิ์นะคะ
อ่า
อ่าค่ะขออนุญาตสละสิทธิ์นะคะ
อันนี้ครับขอบคุณครับ หยิบใบเดิมขึ้นมา อันนี้ดีกว่า
ไหนคะไหนคะอ่ะคนหรือยังคะพี่กั้ง
อันนี้เด็กมากครับ
ค่ะ
อายุเจ็ดขวบครับผม
โอ้
อาจจะอยู่ข้างในนั้นนะฮะ
ใช่ใช่วันนี้มากับคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า
อ่าอันนี้น้องชนานันท์
ค่ะยินดีด้วยค่ะกับ
ชนานันท์มณีทองครับ
ใช่ค่ะ เด็กหญิงชนาชยานันท์ กลับแล้วเหรอ เดี๋ยวเราให้ใบเขียนใหม่ดีไหมเนี่ยด้านหน้าเนี่ย
ไม่จะเขียนกันแล้วใช่ไหม งั้นแสดงต้องอยู่ในนี้แหละ
อ่ะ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 เดี๋ยว
ขออนุญาตนะครับขอบคุณครับ
ข้ามนะคะ
ครับผม
ข้ามนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอชื่อต่อไปแล้วกันเนาะ
วรกรศรีสอนครับ ขอบคุณครับ อันนี้อ่านยากกว่าเดิม
ไหนไหนคะไหนคะมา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 
อันนี้อ่านยาก ครับ
นายสรายุทธคำแก้วค่ะ นายสรายุทธคำแก้วค่ะอยู่ไหมคะ
คุณสรายุทธครับผม
อายุยี่สิบปีกลับแล้วนะ โอเคนะคะอ่ะไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โห เขาเรียกว่าแจกยากมากนะอันนี้
ขอขออีกสักสามรอบแล้วกันขออีกสักสามรอบแล้วกัน
คือของเราแบบว่า limited มากครับต้องคนที่คู่ควรเท่านั้น อ่าอันนี้อายุสามสิบเอ็ดปีนะครับผม นายอุทัยชัยเจริญครับ
ค่ะ
นายอุทัยชัยเจริญครับ
ได้ไหมคะ ไม่อยู่นะคะ
ได้ครับ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ
อ่าเดี๋ยวกันจับให้ได้เลยเอาให้ได้ ไม่ได้ก็บลกรแล้วครับ
เดี๋ยวขออีกสักสองคนแล้วกันเนาะค่ะ
อันนี้น่าจะอยู่แหละอันนี้ห้าขวบครับ
ห้าขวบเหรอ
ห้าขวบนะฮะ
เด็กหญิง อ่านยากเนาะคะแต่ละคนที่เป็นลายแทงเลยค่ะอ่ะเด็กหญิงยานิดาค่ะ ยานิดาประพฤติค่ะ น้องๆอยู่ด้านในปะคะอายุห้าขวบค่ะน่าจะเป็นลายมือแม่เขียนให้ศูนย์แปดแปด
ใช่ครับ
สองห้าหนึ่ง สี่เก้าสองศูนย์ ไม่มีเนาะอ่ะเดี๋ยวขอจับอีกสักหนึ่งรางวัลละกัน
อ่า อ่ะอีกสักหนึ่งนะฮะ อ่ะกลับไปเรื่อยๆได้
อ่าได้ค่ะได้นะคะเดี๋ยวให้พี่กั้งอยู่อย่างนี้แหละนะคะอยู่ด้วยกัน
กำลังพักเหนื่อยฮะ
ห้าขวบอีกแล้วนะคะอ้าวเป็นชื่อเดียวกันด้วย
แล้ว ใช่
ชื่อเดียวกันเดี๋ยวขอสละสิทธิ์นะคะ
ครับ ครับ
เอาละค่ะนะคะเดี๋ยวขอเป็นอีก หนึ่งชื่อแล้วกันเนาะ
ใครในที่นี้อายุสามสิบหกปีครับ ถามอายุก่อนเลย อันนี้เป็นนางสาวครับ
นางสาวอยู่นะ ยินดีด้วยนะคะกับ คนอาราวันค่ะขาวอินค่ะ คุณอาราวันขาวอินนะคะ แหมชื่อแต่ละชื่อนี้ชอบจริงๆเลยค่ะ อยู่ไหมคะ
ไม่อยู่
ถ้าไม่อยู่นะคะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเนาะนะคะขออนุญาตเดี๋ยวเราไปเลื่อนเป็นจับรอบเวลาหกโมงเย็นแล้วกันเนาะนะคะ
ครับผม ได้ฮะแต่ในที่นี้มีคนเขียนชื่อแล้วใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีจะให้เขียนเลยอ่า ได้ครับผมถ้างั้นเราลั่นต่อดีกว่าครับผม
ได้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวช่วงนี้
ครับ